มาวิเคราะห์เหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับผม กดไปที่แอป Binance Th นะครับ หรือ Binance ไทยนั่นเองนะครับ คำเตือนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ใช้ความรู้และความเข้าใจในการลงทุนครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม จะมาวิเคราะห์ 2 เหรียญนะครับผม เหรียญแรกนะครับ เหรียญนี้ครับ DOGS นะครับผม ผมได้ทำการตีเส้นไว้แล้วนะครับ กราฟที่ 4 ชั่วโมงนะครับ กราฟที่ 1 วันก็ ยังไม่ชัดเจนมากนะครับผม ส่วนกราฟที่ 1 เดือนนะครับผม มันลงมาเยอะแล้วนะ เปอร์เซ็นต์ขึ้นเยอะนะครับ กดไปที่ราย 4 ชั่วโมงนะครับ กดไปที่ Bollinger Band ด้านล่างนะครับผม แล้วกดไปที่ Volume นะครับ ดู Volume ก่อนนะครับ Volume ก็ ยังไม่ถือกับมากนะ แล้วก็ดู Bollinger Band ด้านบนนะครับผม ราคามันขึ้นไปตรงนี้นะครับ ชนขอบ Bollinger Band นะครับ เดี๋ยวนะผมดูก่อน ชนขอบ Bollinger Band นะครับ ก็ย่อลงมานะครับ แล้วก็ มาชนกับไอตัวเส้นสีเหลืองBollinger Band นะครับผม เส้นตรงกลางนะครับผม แล้วก็เหมือนจะ พุ่งขึ้นไปนะ นี่ครับไอ4 ชั่วโมงล่าสุดนะครับ เขียวนะครับ พุ่งขึ้นไปนะครับผม ผมคิดว่า เหรียญนี้นะครับผมเปอร์เซ็นต์น่าจะไปได้สวยนะครับ หลังจากที่ผมวิเคราะห์มาช่วงหนึ่งนะครับ ก็ดูว่าราคาตรงนี้ครับ มันไม่ต่ำกว่าเส้นสีแดงเส้นด้านล่างนะครับ เส้นด้านล่างราคานี้นะครับผม ราคาที่ผมตีไว้นะครับผม แล้วก็เส้นสีแดงอีกที่มันเฉียงๆตรงนี้นะครับ มันลงมาแล้วมันก็ชนแล้วมันก็เด้งขึ้นไปนะครับผม ลงมาชนแล้วก็เด้งขึ้นไปนะครับผม คิดว่า เป้าหมายแรกนะครับ ก็คือราคาที่ผมตีเส้นตรงนี้ครับ เส้นสี นี่นะครับผม เส้นตรงนี้ครับ ราคาอยู่ประมาณเดี๋ยวดูกันนะครับ ราคาอยู่ 0.002 นะครับผม เบื้องต้นนะครับ แต่คิดว่า น่าจะผ่านไปได้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ราคากับ ราคาปัจจุบันนะครับ เส้นสีแดงตรงนี้นะครับผมมันแคบมากนะ ผมคิดว่าน่าจะพุ่งขึ้นไปนะครับผม พุ่งขึ้นไปก็ แนวต้านก็คือราคานี้ครับ เส้นสีแดงด้านบนนะครับผม ราคาอยู่ประมาณ 26 นะครับ 0.0026 นะครับ ประมาณนี้ ก็คือ แนวต้านที่2นะครับผม น่าจะไปถึงนะครับ เพราะตรงนี้ราคามันแคบมากนะ แป๊บเดียวมันก็ถึงแล้วนะครับ มันไม่ได้สูงมากนะครับ เห็นนะครับผม สวยงามเลยครับผม อันนี้ผมตีเส้นสีเขียวไว้นะ คิดว่าไปได้สวยนะครับ โอเคครับ ดู EMA ก่อนนะครับ EMA ครับ หลังจากที่มัน ลงมาแล้วนะครับ ราคาก็ขึ้นไปตัด EMA นะครับผม ช่วงนี้นะ ช่วงแรกๆนะครับ แล้วก็มันก็เป็นไซด์เวย์มาหน่อยนึงนะครับ จากนั้นก็ขึ้นไปอีกนะครับ จากนั้นมันก็ขึ้นไปนะครับ มันเหมือนมันจะปรับฐานเพื่อที่จะ ทำให้เป็นเทรนขาขึ้นนะ MA นะครับผม Moving Average นะครับผม เห็นไหมครับ Moving Average ก็ราคาก็พุ่งขึ้นไปเกินไอ้สีน้ำเงินแล้วนะครับ อันนี้เข้าเกณฑ์เลย เข้าเกณฑ์ซื้อขายผมเลยนะครับเนี่ย MACD นะครับ ไอ้เส้นสีแดงกับสีเหลืองก็พยายามตัด ขึ้นไปนะครับ เห็นไหมครับ มัน เข้าสเต็ปผมเลยนะ โอ้ถ้าผมมีตังค์ผมก็จัดไปแล้วนะครับผม โอเคครับผม มาดูอีกเหรียญหนึ่งครับ Babydoge นะครับผม ในBinance Th นะครับ สังเกตราคานะครับผม 0.055 นะครับผม มันคือเหรียญเดียวกันกับBabydoge Coin จากเว็บเทรดไอ้ไหนอะ เว็บเทรด ไอ้นี่ครับผม เป็นเหรียญเดียวกันนะครับผม เว็บเทรดจาก Bittaza นะครับผม เป็น เหรียญเดียวกันนะครับ ซึ่งเว็บเทรดนี้นะครับ มันเป็น คือ 1M นะครับผม เหมือนกับมันจะคำนวณโดยใช้ตัวคูณไปนะครับผม ถ้าไม่เชื่อก็ท่านผู้ชมก็กดไปตรงนี้นะครับผม กดไปที่ข้อมูลนะครับ เห็นไหมครับ อ๋อ โอเคครับ ก็คือ ราคาปัจจุบันของตัวนี้นะครับ ต้องคูณไปอีกนะครับผม คูณไปอีก1ล้านนะครับ 1M ก็คือ1ล้านนะครับ มันก็จะได้ราคาที่แท้จริงนะครับ ก็คือไอตัว เท่ากับเว็บไซต์ Bittaza นั่นเองนะครับผม โอเคครับ ย้อนมาครับผม มาดูเหรียญนี้ครับผม เหรียญนี้ก็คล้ายกันกับเหรียญ ดอทเมื่อกี้นะครับผม เป็นแท่ง 4 ชั่วโมงนะครับ นี่ครับ สวยงามเลยครับผม สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ มันขึ้นไปพรวดขึ้นไปนะครับ แล้วก็ดิ่งลงมาชนกับ Bollinger Band ด้าน เส้นตรงกลางสีเหลืองนะครับผม แล้วก็ไอ้ MAC นี่ครับ มันก็ตัดขึ้นไปแล้วนะ ดู EMA นะครับผม EMA มันก็ทำเหมือนกันเลยครับผมกับเมื่อกี้กับเหรียญเมื่อกี้เลยนะครับผม สวยงามตามท้องเรื่องเลยนะ MA ครับเหมือนกันเดะเลยครับผม คิดว่า2เหรียญนี้นะครับผมโอ้ เปอร์เซ็นต์ที่จะพุ่งนะครับผม น่าจะ โอ้เยอะเยอะมากนะครับผม ผมให้เปอร์เซ็นต์โอ้โห เยอะมากนะครับ ถึงแม้ตอนนี้มันจะ ติดลบเล็กๆน้อยๆนะครับ ดู Bitcoin นะครับ Bitcoin มันบวกขึ้นมานะ Bitcoin ตอนนี้ก็ดูแล้วเป็นเทรน ก็ยังไว้ใจไม่ได้นะครับ ยังไว้ใจไม่ได้ ก็คอยดูต่อไปนะครับผมว่าจะเป็นยังไงต่อนะ คือบางทีลักษณะ นักลงทุนนะครับ อย่างเช่นขาย Bitcoin นะครับผม แล้วก็มาซื้อเหรียญมีมนะครับ ซื้อเหรียญที่ผม พูดเมื่อกี้นะครับผม เหรียญพวกประมาณเนี้ย เนี่ยครับผม เหรียญต่างๆ พวกนี้ราคาถูกๆนะครับผม ที่เข้าเกณฑ์นะครับ เข้าเกณฑ์ในการเทรดหรือเข้าหลัก สเต็ปอย่างที่ผมวิเคราะห์เมื่อกี้นะครับผม ก็จะมาทยอยซื้อนะครับ พอซื้อไปนะครับ ได้กำไรเขาก็ขายนะครับผม ขายแล้วก็ไปซื้อบิตคอยน์ต่อนะครับ หรืออาจจะโอนไปซื้อเหรียญอื่นนะครับผม ถ้าผมมีตังค์นะครับผมน่าจะจัดไปแล้วแหละ พอดี ตอนนี้ยังไม่มีงบที่จะมาซื้อนะครับ ก็เดี๋ยวให้รอ ขึ้นไปขายทำกำไรแล้วก็มาตั้งหลักอีกทีนึงนะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ ต้องจบเพียงเท่านี้ครับ ลาไปก่อนแล้วครับ เพื่อนๆที่สนใจเรียนรู้กราฟนะครับผม ลิงก์สมัคร ไอ้เว็บเทรดหรือแอปเทรดไอ้ที่ผมดูอยู่นี้นะครับ อยู่ใต้คลิปนะครับผม ใต้คลิปตรงไหนนะครับท่านผู้ชม เพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้นะครับ ใต้คลิปคือตรงนี้นะครับ กดเข้ามานะครับนี่ครับ มันจะมีใต้ชื่อนะครับผม แล้วมีคำว่าเพิ่มเติมนะครับ กดไปเลยนะครับผมนี่ครับ ท่านจะสมัครเว็บไหนนะครับ ผมก็ได้นะครับ อันนี้เป็นเว็บ ที่ผ่านก.ล.ต.รับรองนะครับ แต่ผมแนะนำ Binance Th นะครับ มันจะมีเครื่องมือให้เราใช้ง่ายนะ ไอ้ที่ผมตีเส้นนู่นนี่นั่นนะครับ นี่ครับ ก็ใช้มาจากBinance ไทยนะครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ